X เขาก็บอกว่า Model S กับ Model X จะขอ limit การผลิตไว้แค่เฉพาะในอเมริกาเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้ผลิตนอกประเทศ เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาบางส่วนที่เขาไม่อยากให้มันออก Model X เห็นว่าประกอบจีนมีแนวโน้มเข้าไทยไหมครับ Model X ไม่ประกอบจีนครับ ใช่ไหมครับพี่วิวconfirm ครับ
ได้ข่าวว่ายังครับ ได้ข่าวที่ว่าจะไปเปิดตัวในจีน ที่กำลังจะเปิดตัว X กับ S แต่คิดว่าน่าจะนำเข้าไปมากกว่า
ใช่ครับ
โดยเฉพาะล็อตแรก
ได้ไปเยือนฟรีมอนต์มา แล้วก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ข้างในเนี่ยครับ
อยากไปแล้ว
อันนี้ก็คือที่ที่ผมไปเนี่ยเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของ Tesla เลย ก็คือเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกของ Tesla Tesla Fremont แล้วไปคุยกับพนักงานในนั้นมา ก็ถามหลายเรื่องอ่ะ ตอนนั้นรู้สึกผมไปคุยตอนปีมกราปี 2021 นะครับ เขาก็บอกมาว่าโรงงานแห่งเนี้ยจะผลิตแค่ Tesla Model S กับ Model X แล้วก็ Model 3 Model Y Tesla Roadster จะผลิตที่นี่ในอนาคตถ้าเกิดรายผลิตมันเพียงพอสำหรับ Model 3 Model Y แล้วนะครับ เขาก็จะผลิตที่นี่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยไปยืนคุยกับเฮียคนนี้มา เขาก็บอกว่าปี 2021 อ่ะกับ 22 อ่ะจะเป็นปีที่เขาจะโฟกัสเรื่องการผลิต Model Y มากๆ แล้วข่าวเนี่ยผมได้ยินมาตอนมกรานะพี่ แล้วมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆว่า
อืม อืม ๆ
จะไม่มี Cybertruck ออกมาปี 2021 กับปี 2022 เพราะว่าเขาจะโฟกัสเรื่องการป้อนกำลังผลิต Model Y Demand ให้ทันก่อน แล้วก็ผมก็เลยถามเกี่ยวกับเรื่อง Model S กับ Model X เขาก็บอกว่า Model S กับ Model X จะขอ limit การผลิตไว้แค่เฉพาะในอเมริกาเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้ผลิตนอกประเทศ เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาบางส่วนที่เขาไม่อยากให้มันออกไป แต่ Model 3 กับ Model Y เขาต้องการทำให้มันเป็น mass market เท่าที่จะทำได้ ดังนั้นเนี่ย Model 3 Model Y จะถูกผลิตในประเทศยุโรปอย่างเยอรมันอย่างเงี้ย อย่างใน
ก็เบอร์ลินใช่ไหม
จีนอันนี้คือข้อมูลปี 2021 แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าแนวโน้มจะเปลี่ยนไหม เพราะว่าเขาก็อยากผลักลายผลิตของ Model S Model X ออกไป ผมถามว่า Roadster จะมีการผลิตได้ไหม ก็ถามตอนปี 2021 เนาะ บอกว่า2022 จะผลิตได้ไหม เขาก็พูดเหมือนเดิมว่าจะผลิตได้ต่อเมื่อลายผลิตของรถน้อยลงไป1ลาย ตอนเนี้ยทำไม่ได้ เพราะว่า demand มันมาเยอะมาก คือถ้าจะผลิตลายรถเพิ่มอีก1ลาย มันจะต้องเอาอีกลายหนึ่งออก ถ้าเขาจะเอาออกเนี่ย เขาก็เอา Model Y ออกแล้วมา Giga Texas ส่วน Model X Model X อ่ะก็จะผลิตอยู่ที่ Fremont เท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่
เอ๊ะ แล้ว รถบรรทุกเขาผลิตที่นี่เปล่าครับ รถบรรทุกที่เพิ่ง
Semi-Truck เนวาดาครับ เพราะทีมพัฒนาอยู่ที่นั่นด้วย แต่ Fremont ก็มีการพัฒนาด้วยนะคู่คุณไป เพราะว่าโรงงานที่ถัดไปเขาก็พูดด้วยนะว่า คุณลองขับรถไปอีกนิดนึงดิ ก็จะมีแบตเตอรี่ factory ของเรา ตรงนั้นจะเป็นศูนย์วิจัย 4680 ตัวแบต 4680 ที่เราเคยคุยกัน ผมก็ก็ไม่มีเวลานะ ก็มาแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่นึกว่าตอนแรกจะมาทำ Factory Tour แต่เขาไม่ให้ เขาบอกว่าช่วงนี้โควิด ตอนปี 2021 ที่ผมไปนะ ตอนนี้
เปิดอีกรอบยัง
ไปเดี๋ยวเรานั่งเครื่องบินไปกันนะพี่ ถ้ามันมีนะ เป็น Factory Tour ถ้า Giga Texas เปิดก็อยากจะไปเหมือนกันแหละ อันนี้ก็คือ
เออ
ทุกคันมีเจ้าของหมดแล้วนะ
ใช่ๆ
ผมก็ถามว่า นี่จอดกันเพื่ออะไรเนี่ย ผลิตออกมาแล้วไม่ขายเหรอ บอก เปล่าทุกคันมีเจ้าของหมดแล้ว เดี๋ยวตอนเย็น5โมงอ่ะเดี๋ยวคุณดูแล้วกันจะออกจากลานจอดรถหมดเลยแล้วตื่นเช้ามามันก็จะเต็มมันก็อย่างเงี้ยทั้งวันมันก็
พรึ คน
cycle อย่างเงี้ยลานจอดรถเขาเนี่ยเยอะมากรถอ่ะแล้วก็รถออกตลอด อันนี้ก็คือรถ service อะไรก็มีรถ service รถแก้อะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าสังเกตว่าจะมีตัว number อนาคตที่ไทยผมว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยก็คืออะไรเงี้ยจะมีจุดกระจายรถ อันนี้คือรถมีเจ้าของหมดทุกคันเลยนะผมก็ถามเขาว่าผลิตมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะนี่เป็นรถมีเจ้าของหมดแล้วเตรียมส่งมอบที่แคลิฟอร์เนียอันนี้คือแผงผังฟรีมอนต์อะไร
โรสเตอร์
ก็ถ้าถามเรื่อง Model X ก็ข่าววงในที่ได้มาตอนปี 2021 ยังบอกว่าฟรีมอนต์จะมีลิขสิทธิ์ในการผลิต Model S กับ Model X ที่เดียว ตอนนี้ปี 2022 แล้วนะผมก็ไม่รู้เขาเปลี่ยนแปลงนโยบายยังไงหรือเปล่านะครับ แต่ Tesla Model X Model X ทุกคันบนโลกผลิตจากโรงงานแห่งนี้ครับ
เดี๋ยวรอน้องบริงรีวิว Roadster นะออกเนี่ย
จะอัด0ถึง100ไหวกันหรือเปล่าเนี่ย มัน0ถึง100ภายใน 1.9อ่ะ 1.9
มันเปลี่ยนแล้วเหรอ หนึ่งจุดถ้าเท่ากับ Plaid อาจจะเร็วกว่านิดนึงนะแต่ว่าเห็นมันสเปคมันเท่าๆกันนะยกเว้นในตัวที่เขาจะใส่ Rocket Thruster อะ
ใช่เขาจะใส่ Cold Thruster ลงไป มีข้อมูล Cold Thruster นะครับ อีลอนบอกเองบอกว่าจะเอาไอพ่นมาใส่ เอาไอพ่นของ Dragon 2 ก็คือตัวกระสวยเป็นเทคโนโลยีที่จะเอา Cold Thruster มาใส่ใน Tesla Roadster นะครับ มันก็คือการอัดอากาศเข้าไปอยู่ในถังถังหนึ่ง ถ้าเกิดคุณเคยเห็นชุดนักบินอวกาศอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัว Cold Thruster มันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย เคยเห็นไหมที่แบบว่าเวลาเขาจะขยับตัวบนอวกาศอ่ะ มันจะกดปุ่มแล้วมันก็จะมีอากาศ leaking ออกมา ก็คือแบบอากาศปล่อยออกมาปุ๊บปุ๊บ อันนั้นคือเรียกว่า cold thruster มันก็ง่ายๆเลยก็คือเป็นถังอัดอากาศ
ในหนัง
ใหญ่ๆ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยอากาศออกมา เทสลาที่จะใช้เนี่ยจะเป็นการดูดอากาศรอบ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 รถออกมา แล้วจากนั้นก็อัดเข้าไปอยู่ในถังนี้ แล้วจากนั้นพอเวลาจะใช้งานก็กดปล่อยอากาศออกมา ก็อารมณ์เหมือนกับปล่อยลูกโป่งอะเนาะว่าเราสูบลูกโป่งเข้าไปเต็มลูกแล้วก็ปล่อยไอตัวแอร์ตรงเนี้ยมันก็ push รถไปข้างหน้า เขาพูดว่ามันจะโกงหลัก aerodynamic รถตั้งแต่มีการคิดค้นรถขึ้นมาบนโลกเลยอะเราต้องมาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะครับ Tesla Model 3 Model X ครับ ตอนนี้อ๋อมี Model 3 Model S กับ X ยังไม่มีในกิกะเซี่ยงไฮ้ใช่ครับ ผมเชื่อว่ามันต้องเข้านะ แต่นี่มโนนะ ไม่ได้แปลว่าจะฟันธงว่ามันมา แต่ต่อให้เสียภาษีเยอะสมมติคันละ 10 ล้านบาทนะพี่คิดว่ายังไงครับอ่ะทุกคนคิดว่ายังไงครับท่านผู้ฟัง
10 ล้านเลยเห รอ
Tesla Model S Plaid คันละ 10 ล้านบาท วิ่ง quarter mile จบภายใน 9.8 วินาทีอ่ะคันละ 10 ล้านบาทอ่ะ
ตัว Taycan Turbo S มันเท่าไหร่อ่ะที่ไทย
10 กว่าล้านนะ10 14 ล้าน 11 ล้าน14แล้วแต่เบาะที่เลือกด้วย
ก็ reasonable นะถ้าเทียบกับพวกอย่างนั้นนะนั้นใช่ performance ประมาณนั้น
แต่สเปคมันไประดับ Ferrari ตัวท็อปสุดของ Plug-in Hybrid ไปแล้วอะ
ใช่
SPF มาเลยตอนนั้นไปแล้วอะ 90ด้วยนะ